ตัวอ่อนขั้นสุด เบลล่าอวดท่าโยคะสุดสตรอง งานนี้มีตาค้าง วงการนี้เข้าแล้วต้องออกเลยจริงๆ กับการออกกำลังกายของเหล่าคนดัง ที่ขนสารพัดท่ายากมาโชว์กันรัวๆ จนคนขี้เกียจอย่างเราๆ ต้องขอยกธงขาวถอยฉากยอมแพ้ จากเบเบ้ไปสู่นางเอกคนดัง เบลล่าราณี ที่ขยันอัปเดตภาพการออกกำลังกาย สารพัดความสตรอง ทั้งพิลาทิส เล่นเวท และที่โหดสุดๆ คือการเล่นโยคะ ที่เบลล่าไปสุดมากแม่ โดยเฉพาะการดัดตัวที่แค่เห็นภาพก็หลังขดหลังแข็งแทนแล้ว เพราะเป็นท่าที่นั่งขัดสมาธิหลังตรง เอามือไขว้หลัง แล้วเอื้อมข้ามมาจับปลายเท้าข้างหน้า เรียกได้ว่าถ้าไม่ผ่านการฝึกฝนมานานจนตัวอ่อนจริง คงบิดตัวขนาดนี้ไม่ได้ และถ้าหากเป็นมือสมัครเล่นมาเล่นท่านี้บ้าง คงได้มีเส้นเอ็นขาด กระดูกกระเดี่ยวหักไปข้างแน่นอน จุดนี้ต้องยอมแม่เลย ขอยกธงขาวยอมแพ้จ้า จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ